อยากทำทุกอย่างออกมาให้ดีในเมื่อแบบได้รับโอกาสแล้วก็อยากทำออกมาให้ดี คือทุกอาชีพอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะนำไปเล่นละครอะเราก็ต้องผ่านการเวิร์กช็อปผ่านการฝึกมาใช่ไหมออมว่าสิ่งหนึ่งที่ออมได้เยอะมากเลยคือแบบจากเรื่องล่าสุดอะคือเป็นไอดอลแล้วออมต้องเต้นอะตลกว่าคือออมต้องซ้อมเต้นเยอะมากแล้วก็แบบเหมือนกลายเป็นว่าเหมือนในหัวแล้วก็จะแบบคิดท่านู่นท่านี่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออตอนเล่นเราจะต้องแบบเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรแปลกๆที่ติดมาเฮ้ย ออมเต้นแต่เพลงอะไรก็ไม่รู้ว่าถ้าไปหาดูในแอปต่างๆก็คือแบบเต้นไม่เป็นท่าไม่เป็นจังหวะเต้นเอามันอย่างเดียวเลยอะเอาอะไรมา10คะไม่ได้นะคะ อ่ะถ้าเอาเป็นเรื่องที่แบบแวบมาในหัวอันแรกเลยละกันนะคืออีเวนต์แรกของออมกับเจเจเหมือนตอนนั้นนะเราก็แค่พูดปากเปล่าไปว่าแบบมากันเยอะๆนะมากันให้ห้างแตกเลยนะแล้ววันนั้นอะคนเต็มห้างแบบไม่มีที่เดินอะคือแบบเวอร์มากแล้วออมก็แบบเฮ้ยทำไมแบบทุกคนถึงคอยรับฟังเราขนาดนี้ทำไมรวมถึงแบบมันจะมีเหตุการณ์อื่นด้วยที่เขาคอย support เราแล้วก็ซื้อของมาให้เรามายืนตากฝนตอนนั้นไป fan meet ต่างประเทศอย่างเงี้ยไปยืนตากฝนรออยู่หน้าหออะเพราะมันไม่มีที่รอที่ไม่มีแบบไม่มี roof อะออมรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่แบบไม่รู้จะหาได้จากไหนเหมือนกันอะคือแบบมันเป็นความเสียสละแล้วก็รักแบบบริสุทธิ์จริงๆอะเออถ้าให้ยกเป็นหนึ่งเหตุการณ์ก็คงจะแบบคงจะไม่ได้เลยอะคือจริงๆมันมีหลายเหตุการณ์มาก